คืนขอหวย การขอหวยหรือเชื่อในโชคลาภเป็นความเชื่อและความชอบที่เกิดขึ้นในแผ่นดินที่ชื่อว่าภาคอีสาน เชื่อในสิ่งลี้ลับ นับถือผี นับถือบรรพบุรุษ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ทำให้เกิดความหลอนตามมา เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่านายมา นายมาเป็นคนภาคอีสาน มีอาชีพทำไร่ทำนา เที่ยวเล่นตามประสาคนโสด นายมารู้จักกับหลวงปู่รูปหนึ่ง ซึ่งหลวงปู่รูปนี้มีชื่อว่าหลวงปู่ศรี หลวงปู่ศรีเป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม มีศักดิ์เป็นลุงกับหลานกับนายมา อันไหนที่ได้เงินนายมาแกจะทำหมด ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งอาชีพขอหวย มีเลขดังที่ไหนแกจะไปกับหลวงปู่ศรี ซื้อหวยถูกบ้างไม่ถูกบ้างตามประสาคนชอบเล่น คืนหนึ่งเป็นวันที่14ของเดือนก่อนหวยจะออก2 วัน แกก็ได้ไปขอหวยกับหลวงปู่เหมือนที่เคยขอมาทุกงวด วันนี้แกขออยู่ที่ต้นก้ามปูใหญ่ท้ายหมู่บ้าน ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ ตั้งขันห้าจุดเทียน1เล่มธูป1ดอก นายมายกขันห้าขึ้นเหนือหัว แล้วหลวงปู่ก็เริ่มสวดมนต์ไล่พระคาถาสวดชุมนุมเทวดาเพื่อขอหวย แล้วนายมาก็ได้วางขันห้าลงนั่งหลับตานิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก็พูดออกมาว่า พวกเอ็งมาทำอะไรที่นี่ หลวงปู่กับชาวบ้านที่ร่วมกันไปด้วยมีประมาณ 2-3 คน รวมกับนายมาก็เป็น5 คน หลวงปู่เลยพูดขึ้นว่า ข้าพเจ้าทุกคนมาขอบารมี ขอหวยจากท่านนี่แหละ แล้วนายมาก็พูดต่อว่า ถ้างั้นข้าจะให้พวกเอ็ง พอพูดจบชาวบ้านก็ถามต่อว่า แล้วงวดนี้ตัวไหนขอรับ นายมานั่งหลับตาอยู่ครู่หนึ่ง ก็เลยพูดออกมาว่า 507 พอพิธีกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว นายมากับหลวงปู่ศรีและชาวบ้าน ก็พากันกลับบ้านตามปกติ ผลปรากฏว่า หวยที่ออกในงวดนั้นในวันที่ 16 ถูก3ตัวตรงๆคือ 507 ซึ่งทำให้ชาวบ้านและนายมาดีใจกันทั่วหน้า และชาวบ้านก็เชื่ออย่างสนิทใจว่าวิธีนี้ได้ผลจริง ในเวลาต่อมาพอถึงงวดวันที่1ของเดือนต่อมา นายมากับหลวงปู่ศรีและชาวบ้าน 2-3 คนก็ได้พากันไปขอหวยตามปกติ คืนนี้เป็นคืนเดือนมืดและเป็นวันพระใหญ่ สถานที่ที่ไปขอหวยจะเป็นคูหนองกลางนา มีกอไผ่2กอ และมีศาลตาแหกอยู่ใกล้ๆลมโชยเย็นสบายเพราะเป็นที่โล่ง พอถึงเวลา 4 ทุ่มครึ่งโดยประมาณ พิธีกรรมขอหวยก็เริ่มขึ้น นายมายกขันห้าไว้เหนือหัว หลวงปู่ก็เริ่มร่ายมนต์สวดชุมนุมเทวดาต่อไป เทียนหนึ่งเล่มตามปกติ แต่สิ่งที่น่าแปลกในคืนนี้ ลมที่เคยพัดจู่ๆก็ไม่มีลม และทุกคนก็ไม่ได้เอะใจอะไรทำพิธีต่อ อากาศร้อนอบอ้าวเข้ามาแทน พิธีเริ่มขึ้น หลวงปู่ก็ได้ท่องพระคาถาขอหวยไปเรื่อยๆนายมาได้ยกขันห้าแล้ววางขันห้าไว้ตรงหน้า เริ่มใช้มือประกบกันแล้วตีมาที่หน้าอกเป็นจังหวะ ซึ่งทางภาคอีสานเรียกว่าการเข้าธรรม พอตีไปได้สักพัก นายมาก็หยุดนิ่ง แล้วพูดออกมาว่า
พวกมึงทำอะไรกัน
ซึ่งคืนนี้เสียงที่พูดออกมาเป็นเสียงผู้ชายแก่ไม่ใช่เสียงของนายมา ซึ่งทำให้เกิดความแปลกใจกับหลวงปู่ และผู้ที่ติดตามมา เหตุการณ์ก็ดำเนินไปเรื่อยๆแล้วหลวงปู่ก็พูดว่า
พวกข้าน้อยมาขอบารมี
ขอหวยกันครับ นายมาก็พูดต่อว่า
กูไม่ให้
พอพูดเสร็จนายมาก็หันหน้ามาทางหลวงปู่และชาวบ้านที่ตามไปด้วย หน้าของนายมาเป็นใบหน้าของชายแก่ อายุประมาณ 80-90 ปีทำหน้าตาดุแบบไม่พอใจ ในตาแดงก่ำหน้ามีแต่รอยเหี่ยวย่น หลวงปู่และชาวบ้านก็ตกใจสุดขีดทำอะไรไม่ถูก อ้าปากค้างเพราะความกลัว บริเวณนั้นเงียบกันหมดไม่มีใครพูดอะไร แล้วนายมาก็หันหน้ากลับไป สักพักก็มีเงาผู้ชายร่างใหญ่เดินมาข้างหน้าของนายมา แล้วใช้เท้าเตะเสยเข้าที่ปลายคางของนายมา จนนายมาตกไปในหนองน้ำ พอหลวงปู่และชาวบ้านเห็นแบบนั้น ก็พากันรวบรวมสติ ลงไปยกร่างของนายมาขึ้นมาบนคูหนองน้ำ แล้วใช้น้ำลูบที่ใบหน้าของนายมาจนนายมาได้สติ แล้วหลวงปู่นายมาและชาวบ้านที่ไปตอนนั้น ก็ได้พากันจุดธูปเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าฐาน และผีที่เจอในคืนนั้น แล้วนายมาและหลวงปู่ ชาวบ้านทุกคน ก็พากันกลับบ้าน หลังจากเหตุการณ์วันนั้นทำให้นายมาและชาวบ้านคนอื่นๆได้จำจนวันตาย ตอนนี้หลวงปู่ก็ได้มรณภาพไปหลายปีแล้ว นายมาและชาวบ้าน ก็เลิกไปขอหวยตลอดชีวิต เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟัง และเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อในสิ่งที่ก่อให้เกิดความงมงาย เพราะความงมงายไม่ใช่ทางเจริญ